สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ ฟอร์ดแต่ง by แอนค่ะแอนแอนค่ะฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้นะคะแอนพามาดูรุ่นนี้เลยนะคะ เป็นเอเวอเรสต์แต่งสุลต่านนั่นเองนะคะ Everest Wildtrak ค่ะ ราคาตัวรถอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท คันนี้สีขาวมุกนะคะ เพิ่มค่าสี หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนั่นเองจ้ารอๆเลยนะคันนี้แต่งแนวสุลต่าน ใครชอบแนวสุลต่านพลาดไม่ได้แล้วนะจ๊ะ เอามีโช้คด้วยนะคะ มาดูกันหน่อยว่าคันนี้เครื่องยนต์มีอะไรกันบ้างนั่นเองนะคะ เครื่องยนต์ สองพัน ค่ะพี่ๆนะคะ สองร้อยสิบ แรงม้าเลยทีเดียว เพราะว่าคันนี้เป็นเทอร์โบคู่นั่นเอง สิบ เกียร์นะคะพี่ๆ เรามาดูกันอันดับแรกเลยนะคะ เป็นหม้อน้ำค่ะ หม้อน้ำนะคะ จะมีตำแหน่ง max กับ min นะคะ คอยบอกตำแหน่งของหม้อน้ำอยู่นะ เนี่ยนี่อยู่ตรงนี้นะ มีจุดบอกอยู่นะคะ ก็อันนี้เราสามารถดูเบื้องต้นเองได้นั่นเองนะคะ ดูเบื้องต้นเองได้นะคะ ที่บ้านเลยมาเสียงไมค์เข้าไหมคะเสียงไมค์เข้าอยู่เนาะ อ่ะ กลัวไมค์ไม่เข้ามากเพราะว่ารีวิวนานนั่นเองนะคะ มาตำแหน่งของหม้อน้ำแล้วก็น้ำมันเบรกนะคะ น้ำมันเบรกนะคะ ช่วยในเรื่องของการ smooth ของเบรกนะคะ ได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ใส่น้ำยาปัดปัดน้ำฝนนะคะ ใส่เป็นน้ำยาก็ได้ เป็นน้ำเปล่าก็ได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัว มีนี่ด้วย เซนเซอร์นะคะ เซนเซอร์จะมีเซนเซอร์ตัวนี้จับล้อนะคะ ทั้งหมดสี่ล้อเลยนะคะ มีตำแหน่งของสีบอกด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็กรองอากาศนะคะ ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ กรองอากาศใหญ่นั่นเองค่ะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของกรองอากาศได้ดีมากยิ่งขึ้น ตัวนี้รูใหญ่มากๆ หาที่กันหนูมาใส่นะคะ กันเขาเรียกว่าอะไร กัน กันชิ้นอ่า กันของหล่นกันอะไรนะคะ ได้ดีเหมือนกันนั่นเองนะคะ กันหนูได้ด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ใหญ่ๆนะ มาดู อันนี้ไง ไอตัว ตัวตาเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ การ การอะไรนะ การค้ำฝากระโปรงนั่นเองนะคะ ก็มีอยู่เหมือนเดิมไม่ได้เอาออกนะ แล้วก็ใช้ใส่โช้คฝากระโปรงด้วยนะคะ พัดลมไฟฟ้านะคะ ช่วยในเรื่องของความระบายความร้อนของตัวเครื่องได้ดีมากยิ่งขึ้น เพราะว่าพัดลมนะคะ ค่อนข้างใหญ่มากๆเลยทีเดียว ช่วยในเรื่องของการนะคะ ระบายความร้อนได้ดี แล้วก็แยกส่วนกับเครื่องยนต์นะคะ พัดลมไฟฟ้ากับเครื่องยนต์ก็จะไม่มายุ่งส่วนกันนะคะ ทำให้รถไม่สะดุดนั่นเอง ฝาครอบเครื่องนะคะ ช่วยในเรื่องของการซับเสียงนะคะ ซับเสียง save เครื่องยนต์ได้ดีกันสั่นนั่นเองค่ะพี่ๆ แล้วก็ฝาครอบเครื่องเนี่ยจะนิ่มมากๆ เป็นไปได้หาสเปรย์น้ำยานะคะ มาฉีดทั่วเครื่องยนต์เลยดีมากๆเลยนั่นเองนะคะ เครื่องยนต์นะ ก็ช่วย save ได้ดีนะ กันหนูมากัดนั่นเองจ้า ท่อนะคะ ท่ออินเตอร์นะคะ ท่ออินเตอร์มีตัวรัดแกนนะคะ เหนียวมากๆค่ะพี่ๆกดลงนี่แทบไม่ลงเลยนะ แล้วก็มีตัวรัดแกนแบบดีมากๆ แน่นเหนียวมากๆนั่นเองนะคะ มาคู่แบตกับอ่ามีแบตเตอรี่ <laughs> พูดมั่วไปหมดแล้ว แบตเตอรี่จับคู่กับไดชาร์จนั่นเองค่ะ แบตเตอรี่เป็นของ เอ จี เอ็ม นะคะ แบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม ใช้กับรถสปอร์ตและก็รถหรูนะคะ รถที่มีราคาค่อนข้างแพงนะคะ แต่นำมาใช้กับรถฟอร์ดนั่นเองค่ะ ค่อนข้างดี แล้วแบตเตอรี่มีราคาสูงนั่นเองนะคะ อ่า แปดสิบ โวลต์นะ อ่า สิบสอง โวลต์นะคะ แปดสิบ แอมป์นะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบ อาร์ ซี นั่นเองนะคะ เป็นแบตเตอรี่เจลนะคะ การการรั่วไหลรั่วซึมนะคะ ของแบตเตอรี่นั่นเอง เวลาเราเดินห้างนะคะ ไม่ว่าจะขึ้นเขาลงห้วยนะคะ อะไรต่างๆก็ช่างที่พื้นผิวมันไม่เสมอกันนั่นเองนะคะ รับรองว่ารถเนี่ยมีการเอียงของตัวรถแน่นอน พอมันเอียงปุ๊บเนี่ย เจลที่อยู่ในแบตเตอรี่มันจะไม่รั่วไหลออกมา ไม่ซึมออกมา แล้วก็มี อ่า เขาเรียกอะไร ซีลนะคะ กันการรั่วไหลอยู่แล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็กล่อง กล่องฟิวส์นะคะ ตัวนี้นะคะ จะเช็คระบบไฟทั้งหมดของเครื่องยนต์นะคะ ในของตัวรถ Ford โอ้ง่ายมากๆเลย ในการที่จะเช็คไฟนั่นเองนะคะ ของทั้งหมดเลยนะ ในเครื่องยนต์ของ Ford นะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนหน้าจออะไรต่างๆ แล้วก็อ่ะตัวอะไร ท่อน้ำยาแอร์นะคะ ตัวนี้จะไม่พลาดเครื่องยนต์นะคะ ส่วนต่างๆของท่อแอร์นะคะ ก็จะทำให้แอร์ Ford ค่อนข้างเย็นมากๆเลยทีเดียวนะคะ แอนขอเพิ่มเติมหน่อยนะคะ ช่องตรงนี้นะ เวลามีการเฉี่ยวชนกันขึ้นมานะ ตัวตัวเนี้ยมันจะไม่ไปกระแทกกับตัว คือคือเขาเว้นระยะห่างไว้อะไม่ให้ไปกระแทกกับตัวเครื่องยนต์ แต่ถ้ามันค่อนข้างที่จะกระแทกจริงๆ เครื่องยนต์นะคะ จะหล่นลงด้านล่างเลยนะ ก็จะ save พวกหน้าจอ Ford Pass ได้ด้วยนั่นเองค่ะ อ่ะ อันนี้คือส่วนเครื่องยนต์ที่เราสามารถนะคะ ดูกันได้เบื้องต้นนั่นเองนะคะ เราสามารถดูได้นะ อันนี้ปิดฝากระโปรงบอกก่อนนะ ถ้าใส่โช้คนะพี่ๆระวังหนีบมือนะ เคยโดนมาแล้ว <laughs> อ่ะ เคยโดนมาแล้วนั่นเอง พยายามอย่าไปเอามือไปไว้ด้านบนนะ ฝากระโปรงนะคะ การเล่นดีไซน์ของฝากระโปรงค่อนข้างที่จะทำให้ smooth นะคะ เวลาวิ่งก็จะทำให้ลู่ลมได้ดีนั่นเอง อ่ะ มีตัวอะคริลิกเป็นคำว่า Wildtrak ด้วยนั่นเองนะคะ กระจังหน้าค่ะ ใส่กระจังหน้าของ Randon เลยนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะ มีไฟ แอล อี ดี สีส้มนะคะ ทำเป็นสีขาวหรือสีส้มก็ได้ แล้วก็ Ford นะคะ ใส่ อ่า เขาเรียกอะไร เล่นสีนะคะ สีแดงกับสีน้ำเงินนะคะ กระจังหน้านะคะ ค่อนข้างสวยมากๆนั่นเองค่ะ ช่วยในเรื่องของระบายความร้อนได้ดีนะคะ ก็ save อ่า พัดลมไฟฟ้าได้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง อ่ะ มาต่อกันที่ชุด ชุดแต่งเลยไหม หรือจะเป็นไฟ อ่ะ ชุดแต่งนะ เป็นชุดแต่งของ Victor นั่นเองนะคะ สวยๆเลยนะคะ พร้อม built-in ให้กับ อ่า ไฟตัดหมอกแล้วก็เซ็นเซอร์นะคะ built-in ให้เรียบร้อยนั่นเองค่ะ แล้วก็ อ่า มีตัว มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาลืมเลย กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มีกล่องจับระยะรถหน้าเบรกเองออโต้นะคะ Stop and Go นั่นเองค่ะ ลืมเลย <laughs> ลืมทุกอย่าง กระจังหน้ามีไฟ แอล อี ดี ตรงนี้ด้วยนะคะ อ่า สวยๆ ทำให้รถดูมีมิติแล้วก็สวยดูหรูหรามากขึ้นนะคะ ไฟเป็นไฟ แอล อี ดี ปรับไฟสูงต่ำเองอัตโนมัตินั่นเองค่ะ มีไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันนะ แล้วก็ wrap สีเป็นสีชาค่ะพี่ๆ สวยนะ และเป็นสีชาแบบนี้ใส่ครอบไฟหน้าเพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะคะ ทำให้รถดู ดูแบบดู high นะดูสวยนั่นเองนะคะ แล้วก็ระบบไฟนะคะ auto นะคะ ปรับไฟสูงต่ำเองอัตโนมัติ เวลาเราวิ่งนะคะ ใช้รถบนถนนที่ค่อนข้างจะมีความมืดนะคะ มีรถสวนมาด้านข้างของขวามือนะไม่ใช่ซ้ายนะ ขวามือนะ ไฟไฟไฟสูงเนี่ยมันจะขึ้นสูงใช่ไหมพี่ พอมีรถมาเนี่ยเขาจะปรับไฟต่ำเองข้างหนึ่งเลยนะ ก็คืออันนี้เป็นไฟ auto อัตโนมัติซึ่งค่อนข้างดีมากๆเลยทีเดียวนั่นเองค่ะอ่ะมาต่อกันด้านข้างเลย คันนี้โหลดลงถึง สอง นิ้วเลยทีเดียวนะคะ แต่งสุลต่านนะคะนี้ใครอยากได้สุลต่านต้องจัดคันนี้แล้วนะคะ เปลี่ยนปีกนกเปลี่ยนปีกนกกับโช้คนะคะ เป็นของ Profender เลยนะ ปรับได้ถึง แปด ระดับเลยทีเดียวนะคะ เปลี่ยนคือช่วยในเรื่องของช่วงล่างค่อนข้างดีมากๆ ช่วยให้รถมีความหนึบมีความนุ่มของตัวรถนะคะ เวลาวิ่งในรถที่ค่อนข้างที่จะโหลดลงเนี่ยทำให้รถด้านล่างเนี่ยจะ smooth มากๆ ในการวิ่งทางโค้งนั่นเอง หรือว่าในส่วนที่ต้องใช้การเลี้ยวนั่นเองนะคะ มากยิ่งขึ้น ซุ้มล้อก็ไซส์อ่าเป็นอ่ามันมันเหมือนไซส์มาจากโรงงานเลยนะ ไซส์ประมาณ สอง นิ้วถึง สาม นิ้วนะคะ ก็เป็นสีดำอ่าสีดำเงานั่นเอง แม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ ยาง สองหกห้าทับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นั่นเองนะคะ สวยๆเลย แล้วก็ลายแม็กก็จะเป็นสีดำลายก้านวายนะ เปลี่ยนเบรกค่ะ เปลี่ยนเบรกเป็นของ Brembo เลย แล้วก็จานเบรกเดิม สามร้อยแปดสิบ แต่อันนี้นะคะ เปลี่ยนเป็น สี่ร้อยสิบ เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ใส่ฮับเป็นสีดำนั่นเองจ้ารอๆเลยนะคะ ใครอยากได้แนวสุลต่านต้องมาคันนี้แล้วนะคะ แก้มข้างนะคะ คลิปด้านข้างก็จะเป็นสีเทากาไฟนะ ด้านข้างก็จะมีช่องระบายอากาศ แล้วก็ กระจกข้างก็จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มีไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันด้วย อะคริลิกนะคะ เป็นคำว่า Wildtrak นั่นเองนะคะ สีดำแบบนี้เลย แล้วก็บันไดข้างนะคะทำความสะอาดง่ายนะคะ ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ สีดำสลับกันกับสีโครเมียมนะคะ สองสี two-tone เลยนะ แล้วก็เบ้ารองมือกันรอยนั่นเองค่ะ ติดฟิล์มเรียบร้อยกันสาดนะคะ มีแต่แต่จริงๆไม่ได้มีมาจากโรงงานนะ เซลล์ต้องมาติดให้ลูกค้าที่นี่นั่นเองนะคะ แล้วก็ราวหลังคาเป็นแบบยกสูงนะคะพี่ๆ เวลาเราใส่ตัวอ่า rack rack หลังคาเอาไว้ขนของสัมภาระหรือใส่เต็นท์นะคะ สามารถ หนีบกับตัวราวหลังคาได้เลยนะ รับน้ำหนักได้เยอะมากๆเลยทีเดียวไม่ต้องมาหนีบกับตัวรถนั่นเองนะคะ ก็คือดีมากๆเลยด้านหลังค่ะพี่เบรก ล้อนะ ก็เป็นอาจานหน้าเนี่ย สี่ร้อยสิบ มิลนะ แล้วก็จานหลัง สี่ร้อย เดิม สามร้อยแปดสิบ เท่ากัน หน้า หก pot หลัง สี่ pot นั่นเองนะคะ แล้วก็ใส่ท่อค่ะ เป็นของ เอช เค เอส เป็นท่อคู่หน้าแบบ เอ้ย เป็นท่อคู่หลังนะคะ ออกฝั่งผู้อ่า ฝั่งคนขับนั่นเองนะคะ ออกฝั่งคนขับ โอ้ยสับสนหมดแล้ว <laughs> ฝั่งคนขับ แล้วก็ wrap สีครึ่งคันค่ะ เป็นสีดำเงานั่นเองค่ะ มาต่อกันเลยสปอยเลอร์ เอาด้านเอาสูงๆก่อนค่อยลงต่ำนั่นเองนะคะ อ่ะ สปอยเลอร์นะคะ ใส่เพิ่มเติมค่ะ ให้รถให้ให้ตัวสปอยเลอร์ยาวออกมาเยอะขึ้น จริงๆมีมาอีกแล้วนะคะ ลูกค้าใส่เพิ่ม แล้วก็มี built-in นะคะ พร้อมไฟอะไรนะ ไฟเบรกดวงที่สามนั่นเองค่ะ ก็คือยังมีปกติเหมือนเดิมไม่ได้ปิดไว้นะ แล้วก็ ปัดน้ำฝนนะคะ โลโก้ของ Ford ใส่ตัวเขาเรียกอะไรนะ เป็นสเกิร์ตนะ ใส่ตัวสเกิร์ตออกมาแบบนี้ ออกมาถึงด้านข้างฝั่งนี้เลย แล้วก็ใส่ไฟคาเยนค่ะ นะ ยาวๆถึงนู่นเลยนะคะ ไฟคาเยนนะ แล้วก็ไฟเบรกก็เป็นแบบ full option เต็มระบบเลย แล้วก็มีไฟเบรกตรงนี้ค่ะ นี่เป็นคำว่า Everest แบบสวยๆสีขาวนะคะ สวยมากๆเลยนะ แล้วก็ชุดแต่งเป็นของ Victor ท่อแต่งเป็นท่ออ่าสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะทำเป็นสีดำเงาก็ได้ สีดำด้านก็ได้ นั่นเอง หรือเป็นสีโครเมียมก็ได้นะคะ กล้องสามร้อยหกสิบองศาด้วยนะ นี่ด้านท้าย อ่ะ เปิดซะหน่อย ฝาท้าย อ่ะ ดูสวยไหม ไฟท้าย อ่ะ มีไฟส่องป้ายทะเบียนด้วย ภายในโหแบบขนของแบบจุกๆแบบนี้เลยนะคะ เบาะแถวสองแถวสามสามารถพับได้ด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็กระบอกโช้คนะคะ ค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆเลยทีเดียวนั่นเองค่ะ นั่งได้เลยนะ นั่งแบบนี้ก็คือ แบบนั่งแบบสบายอะ่ะ สามารถแบบเดี๋ยวนั่งได้ไหม <laughs> นั่งไม่ได้ นั่งไม่ถึง ติดนั่นเองนะคะ ติดตัวเองนะไม่ได้ติดตัวรถนะ อ่ะ นั่งได้นั่นเองค่ะ ชิลๆนั่นเองนะคะ แบบชมวิวนะ อ่ะ นั่งอย่างนี้ก็ได้แบบเบาๆนะคะ นั่งแบบเล่นชมวิวเนี่ย มีที่กันแสงกันแดดให้ด้วยนั่นเองนะคะ ถ้าปิดฝาท้ายเราก็สามารถกดปุ่มนะคะ ปิดฝาท้ายได้เลย หรือกดที่รีโมทได้เลยนั่นเองค่ะ อ่ะ มาดูภายในกันสักหน่อย ไอห้องผู้โดยสารไม่น่าน่าจะไม่ดูไม่ได้ละ ห้องผู้โดยสารดูไม่ได้แล้วอ่ะมาดูด้านหน้ากันเลยนะคะ เบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้านะคะ เป็นเบาะหนังเดินได้ด้วยสีส้มนั่นเองนะคะ ก็สะดวกสบายใช้งานง่ายนั่นเองค่ะ แล้วก็ภายในนะคะ มีซันรูฟนี่นี่ด้านบน มีที่ปรับซันรูฟนะคะ เปิดผ้าม่านเปิดกระจกได้นั่นเองค่ะ คอนโซลภายในก็มีการใช้อ่าเล่นแสงนะคะ มีเขาเรียกแสงอะไรนะพี่เบิร์ด
มันไลท์
Ambient Light อ่าโหเรานี่ต้องใช้ภาษาอังกฤษหน่อยนะ Ambient Light นั่นเองนะคะ มีช่องใส่ของนั่นเองนะคะ แล้วก็ปัดน้ำฝนก็จะเป็นแบบออโต้นะ เป็นเซ็นเซอร์นะคะ เวลามีน้ำฝนหยดลงมา ก็จะปัดน้ำฝนเองออโต้เลย แต่ว่าเราต้องกดก้านลงหนึ่งครั้งนะคะ ส่วนหน้าจอค่ะ ไซส์อยู่ที่ สิบสอง นิ้ว เชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้ด้วยนั่นเองนะคะ เสียงไมค์เข้าไหมคะ อ่ะ หน้าจอนะ แล้วก็มีที่ชาร์จ wireless มือถือ มีที่เสียบสาย ยู เอส บี ได้ด้วยนั่นเองค่ะ เกียร์ สิบ speed เลยทีเดียวนะ เป็นขับสี่ด้วยนะ ใส่แก้วอะไรได้นะ โหมดขับสี่ขับสองนะ เบรกไฟฟ้าด้วยนั่นเองค่ะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ปรับได้ถึง สี่ ทิศทางเลยทีเดียวนะ มี Cruise Control มีตัว Adaptive Cruise Control นั่นเองนะคะ Push Start ไฟออโต้นั่นเอง ภายในค่อนข้างที่จะหรูหรามากๆ ตอบโจทย์ลูกค้ามากๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะ พี่ๆท่านไหนที่อยากแต่งนะคะ แนวสุลต่านนั่นเองนะคะ สามารถแจ้งแอนได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สอง ห้า หนึ่ง หก หก ค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ ฝากคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์สวยๆ งามๆนะ <laughs> คอมเมนต์ อ่ะ คอมเมนต์กดกระดิ่งนะคะ ให้แอนด้วยนะคะ พี่ๆ เป็นกำลังใจให้แอนด้วยในการที่จะทำคลิปในครั้งต่อไปให้พี่ๆ ได้รู้รถสวยๆนะคะ ชุดแต่งสุลต่านคันนี้เป็นของคุณนะ สวัสดีค่ะ